ครับสนามนาบินล่านะครับสนามนาบินล่า ตรงกับวันที่7 ธันวานะครับวันที่7 ธันวา กับกูแรกวัวรองมานะครับ วัวจางอาเจ้าทำร้านกับเป็นวัวรอง
ร้อยเป็นรอง105 106เนี่ย
ก่อนร้อยเป็นรอง105
ไอ้ดำเนี่ย
106ครับ
ไอ้ดำกินเสีย
เรา ย้อนยุคนะครับเราทำแบบย้อนยุค
รอว่ากูต่อไปนะกูต่อไปเป็นกูที่ต้องในโปรแกรมกับเดิม1,320,000 บาทนะ
เป็นต่อครับเป็นต่อแต่ไม่สู้ก็ไม่สู้ไม่เอานะครับ
บอกกันระว่างโน้ตตั้งเข้าทวีคูณยอดวิชาห้องเด็กชายมาวินขายโคน้องมาวินอำเภอนายงครับ
เป็นรองอ่ะเป็นรองแต่สู้แหละก็เอานะครับ กูนี้กูแรกโน้ตใจเด็ดยอดวิชาดาราชัยนายวิรัตนะจำรานจังหวัดตรัง
พบกับแดงสิงห์สยามพรใจนำทรัพย์ไอ้ดอกลุงนะห้องในเกมบานสามารถ
ชน
ตำบลนาตาหลวงนะ
140,000 บาทกับ 140,000 บาทกำลังซาดไส้ควันนายโชพล บ้านน้องว่านายโยงนะกำลังซาดข้ามาคน เมื่อเดียวกับโน้ตข้ามาตีลังนะครับ รอยเชือกครับรอยเชือกก็
นะครับคู่ที่สองกับโน้ตลังข้าวทวีคูณยอดวิชา เด็กชายมาวินนะครับขายปูน้องมาวินจากอำเภอนายง
รอยเชือกไอ้โน้ตนี้เป็นรองนะไอ้โน้ตนี้เป็นรอง
กับแดงสิงห์สยามพรชัยนำทรัพย์กับเลื่อยดอกหลงต้องในเกม
แต่โน้ตก็ชนะนะครับไอ้โน้ตชนะครับชนะตัวห้ามดีนะครับ
นะครับจากปานปามากนะครับ นาตาหลวง
ย้อนยุคนะครับย้อนยุค
302,000นะครับไปนำพวงถัง